สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Roblox ในแบบผีตำรวจหัวไซเรนนั่นเอง ซึ่งในครั้งนี้นะคะพี่เต้และเพื่อนๆเนี่ยจะเข้าไปลองดีในเรือนจำร้างแห่งหนึ่งรู้สึกว่าจะมีเรื่องเล่าต่างๆเกี่ยวกับผีหัวตำรวจไซเรนฉันไม่แน่ใจว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่หน้าตาของมันเนี่ยดูสิในภาพเนี่ยยังหลอนเลยฟันก็ดูผุมากๆตาก็โบสุดๆหัวของมันเนี่ยเหมือนเอาไฟแบบวิวอวิวอมาติดไว้เลยอะทุกคน
แต่เขาอาจจะกระบอกตาลึกก็ได้นะแบบพวกเราไงนอนน้อยอ่ะ
อ๋อนอนดึกเหรอ
โอ้
โอเคงั้นเดี๋ยวพวกเราไปเจอกันที่ใต้คุกด้านล่างกันเลยดีกว่าฉันจะไปลองของว่ามีจริงหรือเปล่า
ไปเลย
เฮ้ย นี่มันไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดด้วยนะตอนแรกเราแค่จะมาลองของเท่านั้นทำไมอยู่ดีๆพวกเราใส่ชุดเหมือนคนคุกแบบนี้อะ
นั่นน่ะดิหรือว่าเรา
เจอดีเขาแล้ว
โดนจับมาอยู่ที่นี่แล้วเราต้องเป็นคนคุกของที่นี่เหรอ
ไม่รู้โอ้โหดูข้างหลังปางดิ ทำไมเธอถึงมีเชื้อราเต็มไปหมดอ่ะแถมที่นี่ยังมีแมลงสาบเยอะอีกด้วยโอ้ยพี่ไม้นายเลิกขี้สักทีได้ไหมออกมาก่อน
เราไม่ได้ขี้เราตกซ่วมดึงไปหน่อย
โอ้โหดึงไม่ไหวจริงๆขาข้างนี้ตัดเลยได้แล้วนะโอ้ย
เหลืองเลย
ส้วมก็ดูสกปรกแมลงสาบก็ดูสมจริงเอาละฉันว่าเรามาหาทางหนีออกจากที่นี่ดีกว่าอาจจะมีใครไม่หวังดีอยากจะลักพาตัวพวกเราก็เป็นได้ไปเถอะทุกคนช่วยกันหาทางออกหน่อย
ใช่
เฮ้ยตรงนี้มัน
เฮ้ย
ตอนนี้มันล็อกอ่ะ
มันถูกปิดอยู่อะไปไม่ได้ทำไงดี
ดึงได้อะเตียงนี้มันดึงได้
เอ้ยแม่ตรงนี้มันมีรูปด้วยพี่ดูดิรูปมันน่ากลัวมากเลยอ่ะ
ฮาโหลเลย
โอ้รูปมันตาโบสุดๆแต่ว่ามันก็คล้ายๆกับรูปภาพในเน็ตไม่มีอะไรหรอกมั้งเตียงนี้มันดึงได้ด้วยแฮะฉันจะลองดึงดูว้ายเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ประตูถูกเปิดออกนี่เมื่อแรงสาบถ้าไม่ออกไปจากตรงนี้แล้วก็ พวกเราจะไล่ที่พวกแกมี
ไปแล้ว
ไปแล้วไปเถอะไปเถอะไปเถอะ โอ้โห เดินออกมาจากกรงขังแบบนี้เราจะเจอกับท่อที่มีความสูงลึกน่าจะเป็นกิโลกิโลเลยที่ทุกคนอย่าตกลงไปนะถ้าตกลงไปเนี่ยไส้ทะลักแน่
พี่ไฟ เขาบอกว่าอย่าตกลงไป
ฉันไปแล้วเฮ้ยนี่ตรงนี้มีบันไดอยู่ทุกคน ค่อยๆปีนขึ้นไปนะ
โอเคโอเค
บันไดขาดด้วยนะ
อือหือ
เฮ้ยด้านหน้ามันมีพิษด้วยล่ะต้องค่อยๆกระโดดไปพิษพวกนี้มันหลอมละลายขาให้กลายเป็นกระดูก
อื้อหือ
ยังไม่ทันพูดเลยเรามาอุทิศส่วนกุศลให้จุ๊บแจงเอาเกิดแล้ว
ฉันมาแล้ว
เออตามลงมา โอ้โห ต้องมีใครสักคนวางกับดักให้พวกเราแน่ไม่อยากให้เราออกไปจากที่นี่ไปเถอะเพื่อน
ปะ
หนี
เฮ้ยนี่มันห้องทรมาน
ถ้าแกไม่กลับแล้วก็ งั้นเจอที่ช็อตไฟฟ้าหน่อยเป็นไง
เฮ้ย แล้วใครจะไปนั่งอ่ะพี่ไม้ไปนั่งดิ อะไร
อะไร
อะไรเกิดอะไรขึ้น
อยู่ดีๆก็เฮ้ยเราไป อยู่ตรงนั้นอะเป็นอะไรหรอ
คนลุกขอเข้ามุมก่อน
ทำไม
อะไรอะ
อะไร อะไม่เห็นมีอะไรเลย
เฮ้ย
เป็นผียัง
ฉันเคยอยู่ที่นี่ ช่วยด้วยนั่นใครน่ะโอ้ยเหมือนเป็นผู้หญิงผมยาวแถมยังไม่มีหน้าอีกด้วยไม่ไหวแล้วทุกคนเราหาทางออกจากที่นี่ดีกว่าที่นี่มันมีวิญญาณร้ายซ่อนสิงสถิตอยู่
ป้า
พอเราออกมาจากไอ้ตรงห้องทรมานนั้นเราเจอกับคุกร้างที่เต็มไปด้วยกรงที่ว่างเปล่า
นั่นดิ
แถมตรงนี้เขาเขียนว่า
ไม่มีตัวอะไรไม่รู้วิ่งตามมา
มันสามารถจับทางพวกเราได้ตลอดเฮ้ยมันอยู่ข้างหลัง
รีบๆขึ้นไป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 
อุ้ยโอ้โหโดนจับอุ้ย
เฮ้ยมันยังมาอยู่เลย รอดมาให้ได้นะพวกนายขึ้นมาฉันจะบอกตำรวจยังตามอยู่เลยอ่ะแต่ว่าถ้านายลงรูมาแล้วเนี่ยมันไม่โดดลงมา
โอ้โห เกือบไม่รอดแน่ เอาละพวกแก ไหนๆก็รอดไปได้แล้วแต่อย่าหวังนะว่าข้างหน้านั้นจะไม่มีอันตราย โอ้โห พวกมันขุดรูนรกตรงนี้ไว้ให้พวกเราเป็นกับดักนะสิอาจจะเป็นกลไกอะไรบางอย่างฮึบ
อุ้ย
ว้าว มีทางเดินด้วยเอ้ย
อุ้ย
เร็วขึ้นมาฉันจับอยู่ฉันจับอยู่
มากขอบคุณมากไปแล้วอาจึ๊บอาจึ๊บนี่นายตรงนี้มันขึ้นสนิมมากๆเลยนะ อะไร
นายไปดึงทำไม
เร็ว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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฉันมาแล้ว
โชคดีจริงๆไม่งั้นพวกนายน่าจะตายกันหมดแน่นี่มันมีทางที่จะไปสู่รูระบายอากาศอยู่ตรงนี้ฮึบ โอ้โห นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ยด้านล่างตรงนั้นน่ะเป็นลาวาไม่ใช่หรอ
เราต้อง
จุ๊บแจง
ไปแล้วแหละ
มาเร็วๆพี่
ค่อยๆค่อยๆพวกเราจะอาศัยจังหวะที่มัน
เราไม่มีทางเลือกอะ ไม่มีทางเลือก
พริ้วไหวเหนือสายน้ำ
ข้ามเลย
เร็วเร็วเร็ว
มาแล้วอะจึ๊บเฮ้ยพี่ไม้
โอ้โหติดขอบ เอาอ๋อมันเกิดตรงนี้เลย
ทางนี้เนี่ยเป็นประตูที่เขาบอกว่าเข้าได้แต่จำนวนพนักงานเท่านั้นแต่ว่าฉันไม่ใช่พนักงานฉันก็จะขึ้นมันโอ๊ย
ไปด้วยอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น
โอ้โหมันมีไฟฟ้า
อ๋อ
อ๋อนายต้องดูก่อนดีปีนดี
ก่อนหน้านี้พวกนายไปเปิดเครื่องอะไรไว้สักอย่างมันเลยทำให้ไฟฟ้านี่มันทำงานยังไงล่ะโอ้ยจุ๊บแจง
อะไร
โอ้ยผ่านไปได้ยังไงเป็นปิกาจูไฟฟ้าแสนโวลต์เหรอ
นี่มาแล้ว
ไป
เข้ามาแล้วฮึบนี่มันอะไรกันเนี่ย นอกจากจะมีห้องขังห้องทรมานแล้วยังมีห้องคล้ายๆกับห้องผ่าตัดอีกด้วย ห้องข้างหน้าคือห้องพยาบาล
อ๋อ
เฮ้ย รีบกลับไปก่อนที่นี่มันอันตรายนะพวกแก
มืดจัด
ไม่อยู่แล้วฉันไปก่อนละ
เฮ้ยฉันไปด้วยฉันกลัว
ไปด้วย
อะไรอ่ะ
เออ
ค่อยๆเดินต้องค่อยๆเดินพี่แจง ฉันค่อยๆเดินอยู่แล้ว
ใกล้มันกัดเลยอ่ะ
ไอ้พวกนี้มันกัดได้ด้วยอ่ะนี่พวกนายต้องค่อยๆเดินเลยนะระวังระวังเลย ช่วยด้วยรู้สึกว่าจะมีเป็นรถเข็นสนิมด้วยนี่มันคือห้องอะไรกันเนี่ย
หน้าเลย
ห้องหมูบดยังไงล่ะพวกนายกำลังจะกลายเป็นหมูบดใน map ของพิซซ่าแล้วนี่มันคนละ map กันเฟย
โอ้โห
จุ๊บแจงสู้ตายพี่ไม้ไว้ไรสู้ตายจุ๊บแจงมาเลยมาเลยมาเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เขามีลูกศรบอกด้วยว่าทางนี้คือทางปลอดภัยเอาล่ะทุกคนให้ปีนขึ้นไปที่เชือกนั้นแล้วทำไมพวกเราต้องปีนไปที่เชือกนั้นด้วยอ่ะ
อยากเข้าไป
เชือกอยู่ไหนอ่ะ
ฮะ
ฉันได้ยินเสียงเดิน
ไม่รู้สิช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อ้าว
เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องปีนไปที่เชือก
ไหนคือเชือกอะฉันมองหาเชือกไม่เห็น
เร็วมากเลย
ฉันไม่ไหวแล้วฉันต้องซื้อสัตว์เลี้ยงเร็วมาเร็วเร็วตามมาตามมาตามมา
ฉันตามอยู่ฉันตามอยู่
ฉันได้ยินเสียงมันอยู่ใกล้ๆตรงนี้นั่นแหละ
อุ้ยมันมาแล้ว
ไปแล้ว ฉันหลอกไล่พวกนายอยู่ฉันหลอกไล่พวกนายว้า
รอด้วย
โอ้ตามหลังเลย
ฉันมาแล้ว
โอ้โห ไม่พ้นเฮ้ยปากรอดแล้วนะ
ไปพวกนายรอดกันแล้วเหรอฉันยังอยู่กับตำรวจอยู่เลยอะ
ฉันรอดแล้ว
เอออยู่นะ
กลับมาเดี๋ยวนี้นะไม่มีทางเอ้ยปีนปีนปีน
เออแหละ
ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
วู้ฮู้
โอ้ยเกือบไม่รอดเชียวเอ๊ะเอ๊ะ
พี่ดูนู่นดิ
ข้างหน้าอันตรายมากห้ามเดินไปทางนั้นโอ้โห
ด้วย
มีคนถูกผูกคอตายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแยะแยะบ้าอะไรมีอยู่สองคนคนอื่นน่ะมันโดนพัดลมพัดไปแล้วยังไงล่ะนี่พวกนายลมมันแรงมากระวังด้วยล่ะปึ๊บไปโอ้มีทั้งพัดลมข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังทางนี้แหละเป็นทางที่หวาดเสียวที่สุดโอ้พี่ไม้ต้านลมต้าน
โอ้แล้วดูเขาดิเหลือแต่กระดูก
กลัว
ลม
พี่แม่ค่อยๆเดิน
ไม่อยากมีชะตากรรมเหมือนพวกเราเหรอไม่เอาหรอกเฟย
ไม่ดีกว่า
เฮ้ย
อ๋อ
อีเหม็นน่ะ
มาแล้ว
กลัวกระดูกมันเน่าอ่ะ
ศพมันเหมือนมันเน่ามาหลายวันแล้วด้วยอ่ะโอ้ยไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าเกิดเป็นศพพี่ไม้อ่ะแค่เน่าวันเดียวก็เหม็นหืนไปทั้งปีแล้ว
เรา
ขนาดยังไม่ตาย
นั่นศพคนใช่ไหมฉันนึกว่าปลาร้าบอง
ขนาดยังไม่ตายก็เหม็น
ดื่มฟอร์มาลินหลังอาหารไม่เน่าหรอก
ไหนฉันดมก่อน ดูสิฉันดมจนลูกฉันกระโดดฆ่าตัวตายเลยนะ
หนีไปเลยลูกหนี
ไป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 ฮึบด่านต่อไปโหตรงนี้เป็นบันไดหนีไฟแล้วทุกคนเรารอดแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอเราจะรอดจริงๆเห
โดดได้ไหม
ไม่พี่ไม้อ้าวไม่ตายเหรอ
รอ
ไม่ตาย
อ๋อเป็นหนทางที่ดีที่สุดเขาบอกว่าทางตรงคือทางที่ดีเฮ้
ไปด้วย
เฮ้ย
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ห้องซักผ้าเหรอ
ใช่นี่คือห้องซักรีด
โอ้แล้ว
มันมีกะโหลกอ่ะ
อันนี้มีกระโหลก
เดี๋ยวก่อนนะมันกดได้ด้วยอ่ะโอ้โห ข้างในดิฉันไม่อยากจะเปิดฝาออกมาเลยอาจ จะเป็นน้ำดองศพ ไม่แน่นะ พวกเราอาจจะติดเชื้อโรคจากน้ำดองศพจนกลายเป็นซอมบี้ก็ได้
เอา
เอ๊ะ ดูดีๆ ดูดีๆ มีศพอันอื่นอยู่อีกไหม ตรงนี้เขาบอกว่า ให้เราเนี่ยใช้ pickaxe ในการที่จะหาทางออกออกไป ซึ่งฉันไม่มี pickaxe เลยอะทุกคน
ฉันก็ไม่มี
อันนี้มีหมวกเหมืองด้วยนะคนเหมือง
โอเค งั้นเราเช็คเลยปั๊บ ได้หมวก ได้แต่หมวก เราเอาอะไรหัวเอาหัวไถไป มาทางนี้ดีกว่า มาทางนี้ เขาบอกว่าให้คลิกตรงนี้
ได้หมวกคนเดียวด้วยนะ
โอเค ปั๊บ ปั๊บ อ๋อ
อุ้ย
นี่ ในถังซักรีดมีศพคนอยู่
อุ้ย
ฉันได้มาแล้ว ถึงเวลาการขุดเหมืองปั๊บ
สุดเลย
ไปแล้วขุดแล้ว โอ้โหย
เออ
ทุกคนดูนี่ดิ มันมีตัว X 2 ตัว เหมือนกับว่าเป็นทางที่ไม่ให้พวกเราไปยังไงก็ไม่รู้อ่ะ งั้น มันขุดไปอีกทางนึงเอ้าพี่ไม้เป็นไร
ขุดตัวเอ็กไม่เจอตำรวจเนี่ยโอ้ย
อุ้ย จริงปะเนี่ย
เขาห้ามขุดตัวเองงั้นเหรอ
พวกแกหลงกลฉันซะแล้ว พวกเราไม่มีทางหลงกลแกหรอกนะฉันจะขุดต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะเจอกับทางออก เฮ้ยทุกคน ฉันเจอทางยาวยาวเหยียดเลย
เฮ้ย
เหมือนเป็นทางออกยังไงก็ไม่รู้ งั้นฉันไปก่อนนะเพื่อนๆ ลาก่อน โอ้โห
เอาเฮ้ย
ฝั่งนี้ตัวเอ็กเพียบ โอ้โห
เฮ้ยเจอแล้ว
พวกนายห้ามขุดเจอเด็ดขาดเลยนะ ตัวเอ็กเนี่ยตำรวจรอกินตับนายอยู่นะ
คนระทึกขวัญ
ฉันพยายามอยู่สล็อตเอ้ย จุ๊บแจง
ฮะฉันเจอแล้ว
อุ้ยฉันก็เจอแล้วเหมือนกันเย้
อุ้ย